หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับมือพัฒนาพื้นที่ดอนปู่ตาลำน้ำโดมใหญ่สร้างสวนสาธารณะหวังให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่แห่งสำคัญของอำเภอเดชอุดมโดยใช้งบประมาณของหน่วยงานราชการค่ะ นายธรรมนูญแจ่มใสนายอำเภอเดชอุดมพร้อมด้วยนายเอกชัยทรงอำนาจเจริญสสอุบลราชธานีเขต 4 อำเภอเดชอุดมพรรคเพื่อไทยและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเดชอุดมลงพื้นที่บริเวณดอนปู่ตาอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นสถานที่สำคัญและมีความเก่าแก่มีความเป็นมาอันยาวนานโดยพื้นที่ดังกล่าวอยู่ติดกับสะพานข้ามลำน้ำโดมใหญ่ทั้งนี้เนื่องจากที่ผ่านมาทุกภาคส่วนมีความเห็นตรงกันว่าอยากจะมีการพัฒนาดอนปู่ตาให้กลับมาสวยงามคงสภาพเดิมอีกครั้งปัจจุบันทุกภาคส่วนได้เริ่มมีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณนี้โดยใช้งบประมาณคณะกรรมการศาลเจ้าได้ช่วยกันสนับสนุนจำนวน 200,000 บาทศาลหลักเมือง 100,000 บาทและเงินที่ประชาชนช่วยกันบริจาคนอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าและโรงเรียนหนองแสงด้วยขณะเดียวกันประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงได้ช่วยการปรับปรุงท่าน้ำบริเวณดังกล่าวเพื่อให้รถดับเพลิงรถน้ำของเทศบาลและอบต.สามารถนำน้ำจากลำน้ำโดมไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือประชาชนกรณีที่ประสบภัยแล้งส่วนบริเวณด้านหลังจะมีการทำระบบบำบัดน้ำเสียด้วยนายธรรมนูญแจ่มใสนายอำเภอเดชอุดมกล่าวว่าในอนาคตจะพัฒนาสถานที่แห่งนี้ให้เป็นสวนสาธารณะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของอำเภอเดชอุดมและจะเป็นที่จัดตลาดถนนคนเดินเป็นที่จำหน่ายสินค้าโอท็อปที่สำคัญจะเริ่มมีการจัดงานแข่งเรือยาวและลอยกระทงบริเวณนี้ด้วย ด้านนายเอกชัยส่งอำนาจเจริญสสอุบลราชธานีเขต 4 อำเภอเดชอุดมพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าเนื่องจากอำเภอเดชอุดมเป็นอำเภอที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของจังหวัดอุบลราชธานีมีประชากรเกือบ 200,000 คนแต่มีสถานที่ออกกำลังกายที่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ไม่มากนักดังนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเล็งเห็นความสำคัญและจะมีการพัฒนาพื้นที่ดอนปู่ตาเป็นสถานที่ออกกำลังกายและเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของอำเภอเดชอุดมต่อไปในอนาคตขณะเดียวกันประชาชนทุกคนควรจะช่วยกันพัฒนาและดูแลรักษาตลอดจนต่อยอดกันต่อไปในอนาคตด้วย